สวัสดีครับพี่น้องครับ ยังอยู่กับทีมงานป๋าสงนะครับ แพ็คคู่ซานี่โกเบโก้นะครับ รื้อสะพานพี่น้อง ทุบสะพาน อันนี้กำลังเคลียร์ลิงเศษเหล็ก หรือว่าก้อนปูนนะครับ เพื่อจะได้ตักใส่ 10 ล้อไปถมนะครับ ไปถมสา สองค่ายยักษ์ใหญ่พ้อกันมื้อนี้พี่น้อง มิตซูบิชิ CM50 นะครับ สำหรับเครื่องยนต์เจ้าซานี่นะครับ สี่สูบคอมมอนเรลเทอร์โบนะครับ วัดรอบเครื่องที่ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ 158 พลังม้าครับ สำหรับเจ้าซานี่ น้ำหนักปฏิบัติการ 22 ตันนะครับ ติดลายเจาะ ลายแยก ลายเจาะนะครับ ปั๊ม K7V นะครับ คาวาซากิ K7V ช่วงล่างใบแท็กก็คายาบะนะครับ ใบแท็กนี่ 80 เซน ใส่โรลเลอร์รองรับการกระดก 8 ลูกครับ ใส่โรลเลอร์รองรับใบแท็กนี่ 2 ลูกนะครับ สำหรับเจ้าซานี่นะครับ ส่วนเจ้าโกเบ หรือว่าโกบิโก้ HK 200 รุ่น 10 นะครับ มักเทน YN 15 ครับ ก็ได้เครื่องเจ้าฮีโน่นะครับ JO 5E ขีด TG 155 พลังม้าครับ สี่สูบ คอมมอนเรล เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ น้ำหนักปฏิบัติการ 21 ตันพี่น้อง รุ่นนี้ เบิ่งใกล้ๆ กันพี่น้อง โอ้ โอโลเคเลพี่น้องเอ้ย เศษหินเศษเหล็ก ใบแท็ก 80 เซนครับ ใส่โรลเลอร์รองรับ 7 ลูกนะครับ แคเรีย 2 โต กาด 1 โตครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตร สำหรับปุ้งกี๋ครับ รุ่น 10 นะครับ YN 15 หรือว่าเจ้ามาร์คเทน จะหนักจะเต็มโดยฝีมือของ วุดดี้ เทพรถขุดนะครับ โชเฟอร์ วุดดี้นะครับ เทพรถจก เทพรถขุด สองค่ายใหญ่ๆ นะครับ เอาเศษเหล็กออกแล้วพุ้นล่ะพี่น้องนะครับ เพิ่นจังสิเอา รถ ดำมาใส่นะครับ ใส่เศษหินไปถมสานะครับ ได้เทื่อละเส้น ได้เทื่อละเส้นสองเส้นแล้วครับพี่น้องครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับ เป็นเงินเป็นทองนะครับ เศษเหล็กนี่ แล้ว อันก็บอก คือ รถชีพนะครับเนาะ เอา โอเละ โอเละ ลมก็แฮงพี่น้องเอ้ย จวดๆ จัดๆ ขอโทษขออภัย ช่วงนี้ก็เป็นเวลาการทำงานของแมคโครนะครับ ส่วนทีมงานก็ ยังบ่ทันได้เฮ็ด นะครับ ยังสแตนด์บายอยู่นะครับ เดี๋ยวชม มักเทน ไปก่อนนะครับ เจ้าซานี่ แถวบ้าน เฮานี่ก็ บ่ใครได้ เบิ่งได้ชมกันเท่าไหร่นะครับสำหรับรุ่นใหญ่ ใส่เครื่องยนต์4สูบคอมมอนเรลนะครับทั้งสองคันนะครับเพราะว่าสิเป็นซานี่หรือว่า โกเบนะครับ เครื่องคอมมอนเรลนะครับ ประหยัดน้ำมัน ก็เครื่อง6สูบนะครับ เครื่องไดเรกอาจจะกินกว่าจักหน่อยนะครับ ผมมันเร็วนี่ก็สิประหยัด เดี๋ยวนี้ก็นิยมใส่เครื่องคอมมอนเรลเป็นเครื่อง4สูบกันนะครับสำหรับค่ายรถขุดแต่ละค่ายพี่น้อง รุ่นเก่าๆก็ สิเลิกสิล่าใส่กันไปนะครับ แต่ว่าก็ยังมีหลงเหลือใส่กันอยู่พี่น้องสำหรับรถ ขุดเก่าๆเฮาแถวบ้านเฮานะครับ ก็ยังหลายอยู่ ราคาก็ อาจจะพอ จับต้องได้นะครับสำหรับ เสี้ยนรถขุดแถวบ้านนะครับแถวบ้านเฮาพี่น้อง คือเฮางบหน่อยนะครับ ใส่ตามงบหน่อยพี่น้อง ใส่ไปน้ำซ่อมไปน้ำนะ ไหนบ่ออกอะ เส้นไหนบ่ออกบ่หลุดก็เจาะ ทุบให้มันแตกนะครับ เพื่อจะได้เอาเหล็กมันนะครับเอาเหล็ก เกี่ยวไปกองไว้พูนนะครับ ข้างๆซานี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันส่ำนี้ละพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามารับชมนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนพี่น้อง ปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคให้หมาน ร่ำๆ รวยๆ กันสุผู้สุคนนะครับ แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ